กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WrestleMania วันที่สองนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีการปล้ำหลากหลายคู่นะฮะ ไฮไลท์ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ของบร็อกเลสเนอร์แล้วก็โรมันเรนนะครับ ชิงแชมป์ WWE Champion แล้วก็ Universal Champion นะฮะ ซึ่งเป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้นั่นเอง อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นคู่ของ Dream Match แหละนะฮะ ระหว่าง Edge กับ เอ เจ Styles นะ ที่ทั้งคู่เนี่ยจะมาสู้กัน ตอนนี้เนี่ยเอจกลายเป็นเอ่อเหมือนกับ พวกมีพลังพิเศษ แวมไพร์อะไรประมาณนี้นะฮะ กิมมิกก็ค่อนข้างที่จะน่าติดตามอยู่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็เป็นการชิงแชมป์ tag team ครับ Raw Tag Team Champion แบบสามเส้า Street Profit ครับ จะเจอกับ อาร์ เค Bro แล้วก็ Alpha Academy นะครับ ก็เป็น สาม คู่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจในค่ำคืนนี้นะฮะ เอาล่ะ ยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยการ retire ของ Triple H นะครับ Triple H เนี่ยเดินออกมาแล้วก็บอกว่า ผมอยากจะออกมาที่นี่เพื่อพูดว่าขอบคุณ และโชว์ให้พวกคุณเห็นว่าผมรักการทำสิ่งนี้มากแค่ไหน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WrestleMania แล้วก็เริ่มคู่ที่หนึ่งนะครับ ชิงแชมป์ Raw Tag Team Champion แบบสามเส้า Street Profit เจอ อาร์ เค Bro เจอ Alpha Academy นะครับ ตัวแมตช์ถือว่าดีเลยนะครับทุกคนในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะดูไม่ต่างจากปกติเท่าไหร่นัก แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับ ตัวแมตช์ลื่นไหลไม่มีสะดุด และด้วยความที่มันเป็นแมตช์สามเส้าอ่ะการเข้าออกย่อมมีผลนะฮะและในแมตช์นี้เองก็ทำได้ดีมาก แถมชัยชนะในแมตช์นี้เนี่ยก็จบแมตช์ได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ตอนจบเนี่ยแรนดี้ออร์ตันใส่ อาร์ เค โอ กดนับสามเอาชนะไปและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ หลังจบแมตช์นะครับ อาร์ เค Bro กับ Street Profit แล้วก็ Gable Steveson นะฮะกำลังฉลองชัยชนะกัน แต่ว่าแชดเกเบลเนี่ยเดินขึ้นมาปัดแก้วของสตีฟสันออกนะฮะ แชดเกเบลบอกว่า เด็กไม้ นายเพิ่งมาที่นี่เนี่ยอย่าเพิ่งมาทำตัวเก๋า ฉันจะสอนบทเรียนแรกฟรีๆให้กับนาย อย่างแรกที่นายจะต้องทำเมื่อมาที่นี่ นั่นก็คือชูช สตีฟสันก็เลยอัดแชดเกเบลไปหนึ่งดอกนะฮะก่อนที่จะแยกย้าย ตัดภาพมาคู่สองนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับโอโมสตัวแมตช์นี้ค่อนข้างธรรมดาครับทุกคน แต่ด้วยความที่โอโมสเนี่ยสามารถโดน damage ได้แล้วนะฮะ คือล้มได้โดนได้ มันก็เลยทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นไม่แข็งทื่อแบบปกตินะครับ การลุกการรับดูเป็นมวยปล้ำมากขึ้น ไม่ใช่แค่เตะแค่ต่อยแล้วก็ชนะไปนะครับ ส่วนในด้านของบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยก็อยู่ใน character ที่เหมาะสมนะ คือโดนได้แต่ก็มีความบ้าพลังไม่แพ้กันนะครับ โดนทุบกี่ทีก็จะลุกขึ้นมาเสมอ ทำให้เคมีของทั้งสองคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงกัน แต่ว่านะครับในแมตช์เนี่ยก็ยังมีจุดต่างๆ มากมายที่ทำให้เห็นว่าโอโมสเนี่ยยังไม่พร้อมอย่างเต็มที่นั่นเอง ตอนจบนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยใส่ spear กดนับสามเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ เซมิเซนเจอกับจอห์นนี่น็อกซ์วิลล์ ในกติกาแบบไม่มีกฎกติกานะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ตรงคอนเซปต์ดีนะทุกคน คือไม่ได้เน้นการปล้ำครับ เน้นเอาสะใจเอาขำเป็นหลัก การใช้ของในการตอบโต้ของจอห์นนี่น็อกซ์วิลล์เนี่ยก็เข้ากับสไตล์ของแจ็คแอสซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ พรรคพวกคนอื่นๆเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างลงตัวเลย ส่วนในด้านของเซมิเซนเองก็ดูเหมาะสมมากในตัวแมตช์นี้นะครับ คือมีความตลก มีความน่าหมั่นไส้ทำให้ทุกครั้งที่จอห์นนี่น็อกซ์วิลล์ได้เปรียบเนี่ย คนก็จะเฮเสมอนะครับ แถมแต่ละอย่างที่โดนเนี่ยก็ทั้งสร้างความตลกแล้วก็สร้างความสะใจให้ได้มากจริงๆ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีในคอนเซปต์แบบนี้นะครับ ตอนจบเนี่ยจอห์นนี่น็อกซ์วิลล์ใช้กับดักหนูอันใหญ่ครับ กดเซมิเซนไว้ก่อนจะจับกดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงแบบสี่เส้า ลีฟมอร์แกนครับเลียริปลีย์เจอกับควีนเซเลนาแล้วก็คาเมล่าเจอกับซาชาแบงค์เนโอมิเจอกับนาทาเลียเชนาเบสเลอร์ ตัวแมตช์นี้เนี่ยดูไม่มีความสมดุลเท่าไหร่ทุกคน คือมันไม่ได้มีการกระจายบทอย่างทั่วถึงนะครับ ในทีวีมีแค่ลีฟมอร์แกนแล้วก็เนโอมิที่เป็นตัวโดนยาวๆอ่ะ ส่วนทางด้านของนาทาเลียนี่แทบจะไม่ได้ปล้ำเลยนะครับ มีเข้ามาใส่ spot นิดหน่อยก่อนจบแมตช์แล้วก็หายไป ถึงแม้แมตช์นี้เนี่ยคนมันจะเยอะก็จริงนะฮะ แต่ว่าตัวโดนของแต่ละทีมอ่ะ มันก็น่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามามากกว่านี้สักหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยคือเป็นตัวโดนยาวๆเลย มันก็เลยดูไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ตอนจบเนี่ยซาชาแบงค์เนโอมิใส่ double team เอาชนะไปและกลายเป็นแชมป์คู่ใหม่ ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับเอจเจอกับ เอ เจ Styles ตัวแมตช์เน้นไปทางหนักหน่วงครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างช้ามากๆด้วยสภาพร่างกายของเอจมันเลยกลายเป็นการอัดกันแบบหนักๆหนึ่งท่าแล้วก็นอนพัก อัดกันอีกหนึ่งท่าแล้วก็นอนพักนะครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ด้วยความที่แต่ละท่ามันหนักแบบมันหนักจริงๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูสมเหตุสมผลนะครับ และในแต่ละครั้งแต่ละท่ามันก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าไล่ลำดับความแรงของท่าได้ดีมากๆ ด้วยเหตุผลที่เราสามารถเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าเฮ้ยมันต้องนอนนานขึ้น เพราะว่าท่ามันหนักขึ้นนะครับ มันก็เลยดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องยอมรับความจริงว่าเออมันก็ช้าแล้วก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับ ตอนจบเนี่ย เอ เจ Styles กำลังจะปิดฉากครับ เดเมียนพีทโผล่มายืนข้างเวทีทำให้เสียสมาธิ ก็เลยโดนเอจ spear สวนกลับไปนะฮะทำให้เอจได้รับชัยชนะไปในแมตช์นี้ หลังจบแมตช์เอจกับเดเมียนพีทเนี่ยโพสท่าด้วยกัน แล้วก็เดินกลับหลังเวทีไปพร้อมกันนะครับ ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ New Day เจอกับเชมัสแล้วก็ริชฮอลแลนด์ตัวแมตช์แรงแล้วก็เร็วครับ แต่เหมือนเพิ่มขึ้นมาเพื่อไม่ให้คนดูด่าเฉยๆอะบุชวิ่งไปทั่วนะฮะจนโฟกัสอะไรไม่ได้เลยในแมตช์นี้ มันเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีการบิวอะไรเลยนะฮะ ตอนจบเนี่ยเชมัสใส่ Brogue Kick ตามด้วยริชฮอลแลนด์ใส่ Northern Grit นะครับ กดนับ สาม เอาชนะไปได้ คู่ที่ เจ็ด นะครับแพทแมคคาฟี่เจอกับออสตินเทอรี่วินแม็กแมนเนี่ยออกมาประกาศด้วยตัวเองนะครับว่าขอเชิญพบกับอนาคต WWE Universal Champion ออสตินเทอรี่นะครับ ส่วนในด้านของตัวแมตช์เนี่ยตัวแมตช์ดีมากทุกคน มันดีงามตรงที่แพทแมคคาฟี่ครับอยู่เหนือความคาดหมายของทุกสิ่ง คือปล้ำดี sell ได้นะครับท่าสวยงามคือทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆโลแกนพอลเมื่อวานเนี่ยว่าดีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยแพทแมคคาฟี่แม่งดีกว่าท่าปล้ำไล่เลียงมาได้อย่างงดงามนะครับแม้จะมีติดขัดบ้างในบางช่วงอ่ะแต่สามารถมองข้ามได้อย่างไม่มีอะไรข้องใจเลยนะครับตัวแมตช์ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ต้องให้เครดิตออสตินเทอรี่ด้วยเช่นกันนะครับที่ยอมรับท่าต่างๆที่ค่อนข้างหนักแล้วก็มีความเสี่ยงสูงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีน่าดูเลยนะครับ ตอนจบเนี่ยแพทแมคคาฟี่รวบกดเอาชนะไปได้หลังจบแมตช์ครับวินแบ็กแมนขึ้นมาต่อยแพทแมคคาฟี่แล้วก็ท้าเจอในแมตช์ต่อมา คู่ที่ แปด ครับวินแบ็กแมนเจอแพทแมคคาฟี่ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรกันครับยำยำแกล้งแกล้งกดง่ายๆจบแมตช์ไปตอนจบเนี่ยวินส์แม็กแมนเตะบอลอัดแล้วก็กดนับสามเอาชนะไปได้นะครับหลังจบแมตช์สโตนโคออกมา stunner ใส่วินแม็กแมนแล้วก็เดินกลับหลังเวทีไปครับผม คู่เอกนะครับชิงแชมป์ WWE Champion แล้วก็ชิงแชมป์ WWE Universal Champion นะครับบร็อกเลสเนอร์เจอกับโรมันเรน ตัวแมตช์เนี่ยจุดขายคือความอึดเลยทุกคน ท่ามีอยู่ไม่เยอะนะครับภายในตัวแมตช์มีอยู่ไม่กี่ท่าแหละแต่ว่าเนื้อเรื่องของแมตช์นะครับทำให้เห็นว่าสิ่งที่โรมันเรนเคยโกงมาตลอดก่อนหน้านี้เพื่อเอาชนะบร็อกเลสเนอร์เนี่ยไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับอย่างเช่นการเอาพอลเฮแมนมาดึงความสนใจแล้วก็ spear อัดที่กั้นคนดูการ low blow นะครับการเอาเข็มขัดตีของพวกนี้ที่เคยเอาชนะบล็อกมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยในแมตช์นี้ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับส่วนในด้านของบล็อกเลสเนอร์เนี่ยนอกจากความอึดก็ยังเพิ่มเทคนิคที่เอามาจัดการกับโรมันเรนโดยเฉพาะนะฮะตัวแมตช์ไม่ได้สนุกมากนะทุกคนแต่เราชอบเนื้อเรื่องแล้วก็อารมณ์ในตัวแมตช์ซะมากกว่าเสียดายที่ตอนจบมันดูง่ายไปนิดหนึ่งนะครับตอนจบเนี่ยโรมันเรนพลิกจาก เอฟ ไฟว์ มาเป็น spear กดนับสามเอาชนะไปได้ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับชิงแชมป์ Raw Tag Team Champion แบบสามเส้า Street Profits เจอกับ อาร์ เค โบ เจอกับ Alpha Academy นะครับ อาร์ เค โบ สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้คู่ที่สองครับ Bobby Lashley เจอ Omos Bobby Lashley สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สามเซมิเซนครับเจอจอห์นนี่น็อกซ์วิลจอห์นนี่น็อกซ์วิลเอาชนะไปได้คู่ที่สี่ชิงแชมป์ tag team หญิงนะครับแบบสี่เส้าลิฟมอร์แกนเลียริปลีย์เจอควีนเซเลน่าคาเมล่าเจอซาชาแบงค์เนลมิเจอนาทาเลียเชนาเบสเลอร์นะครับซาชาแบงค์กับเนลมิสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์ tag team คู่ใหม่ไปได้คู่ที่ห้าครับเอ็ดเจอกับ เอ เจ สไตล์เอ็ดสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่หก New Day ครับเจอกับเชมัสแล้วก็ริชฮอลแลนด์เชมัสกับริชฮอลแลนด์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่เจ็ดแพ็กแมคคาฟี่เจอกับออสตินเทอรี่นะครับแพทแมคคาฟี่เอาชนะไปได้คู่ที่แปดวินส์แบ็กแมนเจอแพทแมคคาฟี่นะครับวินแบ็กแมนสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่เก้าครับชิงแชมป์ WWE แล้วก็ Universal Champion บร็อกเลสเนอร์เจอกับโรมันเรนนะครับโรมันเรนสามารถเอาชนะไปได้ ใน WrestleMania วันที่ สอง นี้นะครับ ตัวแมตช์ผมว่าสนุกดีนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ที่ดูแย่หน่อยก็จะมีแค่โอโมสกับชิงแชมป์แท็กทีมหญิงนี่แหละ ที่ดูแล้วไม่ค่อยสนุกไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆเนี่ยแมตช์ของ เอจก็กลางๆนะ คือสำหรับผมไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นอ่ะ มันคือ dream match ที่ไม่ใช่ dream match นะครับ มันเป็นแค่ทางผ่านของเอจที่จะไปปูเป็นกลุ่มใหม่เท่านั้นเอง ส่วนในคู่อื่นๆกับ service ต่างๆอ่ะผมว่าทำได้ดีนะครับ เป็น WrestleMania ที่ดีงามเลยแหละ เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่นเรื่องคู่เอกนะครับ ว่าแบบมีท่าน้อย แต่ส่วนตัวผมผมก็มองว่าปกติมันก็ปล้ำกันเท่านี้อ่ะ เราจะอยากให้บร็อกเลสเนอร์มาใส่ Shooting Star Press แบบเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ โดยส่วนตัวผมเพราะว่า character มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วอ่ะนะครับ ทุกคนมองแค่ว่าแบบ มึงเอาแต่ใช้แบบ spear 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 German เอฟ ไฟว์ Superman Punch มีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ไม่ได้มีใครพูดถึงเนื้อเรื่องว่าแบบ เอ้ย moment ต่างๆ ที่เล่าผ่านแมตช์เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่ง มันก็โอเคแหละที่ที่บางคนจะไม่ได้ enjoy กับมัน เพราะว่าบางคนก็อยากที่จะดูแมตช์สนุกๆนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ enjoy กับแมตช์นี้ แล้วผมก็คาดหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโรมันเรนน่าจะชนะแน่นอนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวบล็อกแม่งก็ พักแล้วอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าเจ้าตัวแม่งโผล่มาเยอะมากนะครับ คือเหมือนตามสัญญาตอนแรกที่เซ็นไว้อ่ะบล็อกจะมาปล้ำแค่ไม่กี่ครั้งปรากฏตัวแค่ไม่กี่ทีเองนะครับแต่ว่านี่พี่แกล่อมาแทบจะทุกสัปดาห์เลยบางสัปดาห์แม่งมาสองโชว์ด้วยซ้ำนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะหมดของช่วงบล็อกแล้วล่ะนะครับที่จะแบบ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะไม่ไม่น่าจะมีบล็อกเลสเนอร์หลังจากนี้นะครับส่วนแพ็คแมคคาฟี่เนี่ยยอดเยี่ยมนะเกินคาดมากๆผมชอบเหมือนกันเป็นแมตช์ที่ จบแบบรวบกดโดยที่คนดูยืนเฮทั้งสนามอะทุกคนถือว่าเป็น moment ที่ยอดเยี่ยมนะครับการเตรียมการของแพทแมคคาฟี่เนี่ยดีมากไล่เลียงเซอร์ไพรส์จากน้อยไปหามากถึงมากที่สุดอะทำให้มีความตกตะลึงตลอดทั้งแมตช์ทุกคนและจบลงด้วยความพีคที่พลิกล็อกมากๆมันก็เลยทำให้คนดูอินกับตัวแมตช์มากๆทุกคนคนดูรู้สึกเหมือนแบบว่าแพทแมคคาฟี่อ่ะเป็นตัวของพวกเขาเนื้อออกไหมครับเพราะว่าแพทแมคคาฟี่ไม่ได้มีโหกล้ามที่ใหญ่ไม่ได้มีเทคนิคที่ดีไม่ได้เป็นนักสู้มาก่อนแต่ว่าแพทแมคคาฟี่เหมือนตัวแทนของคนดูคนดูคนหนึ่งอะครับที่ หมั่นไส้นักมวยปล้ำ หมั่นไส้ออสตินเทลลี่มากและอยากขึ้นไปกระทืบมันแล้ว แพทแมคคาฟี่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอันนี้ก็แบบมันมันเลยทำให้คนดูอินได้มากๆโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสนุกแหละนะครับสำหรับ WrestleMania วันที่สองคือบางคนอาจจะไม่ชอบอะแต่ว่าสำหรับตัวผมก็เอ้ยก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่ามาตรฐานของโชว์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับอย่าพยายามเอาไปเทียบกับกับโชว์อื่นๆที่มันสนุกกว่าดูแค่มาตรฐานของเขาที่เขาทำอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องย้อนกลับไปยี่สิบปีที่แล้วด้วย <laughs> นะครับ ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากกว่าศึกประจำสัปดาห์แล้วก็ศึกใหญ่อื่นๆเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังจากเนี้ยนะฮะขอให้มันเป็นการปล้ำแบบเนี้ยในในในทุกๆสัปดาห์ได้ไหม หรือไม่ก็แบบทุกศึกใหญ่ก็ได้ มันจะได้ดูมีอะไรน่าสนใจหน่อย อย่างน้อยแบบให้แมตช์แม่งสนุกก็ยังดีอะไรเนี่ยฮะ เสียง เอ่อ พวกแสงสีเสียงไม่ต้องเทียบเท่าก็ได้ แต่ขอแมตช์เจ๋งๆเพิ่มขึ้นแบบนี้อีกหน่อย นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ WrestleMania วันที่สองนะฮะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ